สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ชมเสื้อฝา Sonic นะครับ อันนี้เสื้อลูกค้าได้ทำการเคยตีปอกจากที่อื่นมานะครับ ก็ปอกเนี่ยมันพอดีที่เราจะขวานลูกหกหกนะครับ อันนี้ลูกค้าใช้เป็นลูก cbr ไซส์สองร้อยห้าสิบนะครับ มันจะได้ไซส์หกสิบหกมิลพอดีนะครับผม ก็เราทำการแค่คว้านอย่างเดียวนะครับ แล้วก็หลบวาล์วให้แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เสื้อสูบของลูกค้านี่นะครับ ก็ขัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับผม ปอกที่ผมดูให้ของลูกค้าเนี่ยตีมาประมาณเจ็ดสิบมิล โอเคเลย อ่า แล้วก็ทำการซุดมาให้ อันนี้ถือว่าเด็ดครับ ใช้ได้ โอเค อันนี้งานผ่านครับ แล้วก็คว้านลงได้ปกติเลย ทำได้ถึงลูกหกสิบแปดเลยครับ เรือๆเลย สำหรับปอกนี้นะ อ่า นี่ครับผม อันนี้ทางร้านเราได้ใช้เป็นลูกแอร์นะครับ อ่า โอเค เรามาดูฝาสูบ อันนี้ลูกค้าเป็นรถ Sonic ลูกหกหก อ่า ไม่ชักนะครับ ใช้เป็นชัก standard เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ อ่า อันนี้ อ่า ผมได้ทำเป็นหลอดตรงนะครับ หลอดตรงทองเหลือง แล้วก็ปิดตาน้ำบนล่างนะครับ อ่า น้ำก็ยังใช้ได้ปกติครับผม ไม่ต้องห่วงเลยครับ นี่ครับผม แต่ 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 แต่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไอ้จุดน็อตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนลูกค้าไปประกอบเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็หรือแล้วก็ใส่ซีลใส่อะไรใหม่นะครับ ไอ้พวกที่มันเป็นโอริงนะครับ เพราะว่า อ่า ผมไม่ได้ถอดให้นะครับ ตอนเชื่อมก็คือไปหาพวกถอดแล้วก็เอาโอริงใหม่ใส่ มันจะได้ไม่มีน้ำรั่วเข้าเครื่องนะครับ อ่า นี่นะครับผม ก็มาชมกัน วาล์วขนาด สามสองยี่แปด นะครับ แลบกลางอยู่ สี่จุดหนึ่ง สามารถใช้แคมยกโหดๆได้เลย ยกกระจุยกระจาย แล้วแต่ลูกค้าเลย อ่ะ นี่นะครับผม ก็มันจะได้ประมาณนี้ครับ อ่ะ นี่นะครับผม ลูกค้าก็ไปเปิดกอพอร์ตเพิ่มเองนะครับ อ่าเนี่ยผม สำหรับอ่า ตัวนี้เนี่ย ก็ถ้าลูกค้าเล่นกำลังอัดเยอะๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปเปิดตรงนี้นะครับเพราะว่าลูก ซี บี เนี่ยมันจะเป็นหัวเรียบ ไม่ต้องไปลบมันก็ได้แล้วลอง อ่า ลองดูว่าลูกค้าพอใจในกำลังอัดที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่าถ้ามันเยอะเกินลูกค้าก็เปิด ข้างได้นะครับให้มันลดลง แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยผมจะลองอยากให้ลูกค้าเนี่ยใช้ step นี้กับลูก ซี บี ไปเลย แล้วลองดูนะครับว่ามันจะวิ่งยังไงครับผม ก็เรียบร้อยหมดครับผม ทั้งหลอดตรงนี่นะครับหลอดตรง หมดทั้งคู่เลย นี่นะครับผม หลอดตรงคาร์บอน ทองเหลือง นี่หลังวาล์วกดเรียบร้อยแล้วก็รูหัวเทียน นี่นะครับ ก็ลูกค้า ถ้าสนใจส่งมาทำ step นี้หรือ step อื่นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเพจผมเลย หรือว่าทางเบอร์โทรหรือทางไลน์ก็ได้ครับมันจะอยู่ทาง ใต้คลิปผมนะครับทั้งเบอร์ทั้งไลน์ทั้งเพจ ผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลยสามารถติดต่อได้ครับผม หรือจะรุ่นอื่นก็สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับ ก็รับทำอยู่ ส่วน อะไรอื่นๆเนี่ยถ้าลูกค้า ส่งมาทำแล้วต้องการพวกแคมพวกประเก็น ทองแดงหรือ ประเก็นตีนเสื้อหรือประเก็นชุดหรืออะไรอื่นๆเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะครับเพราะว่าร้านเรามีจำหน่ายทุกอย่างครับ หรือจะของเดิมติดรถอะไรก็มีนะครับผม อ่าโอเค ก็ผมฝาก ฝา Sonic ชุด Sonic หกหกไม่ชักวาล์ว สามสอง ยี่แปดหลอดตรงไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ ส่งมาทำได้ครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ